คนใช้ของนางสามาวดีนะคะ มีชื่อว่านางคุนุตลา ที่จะเป็นคนที่จะต้องไปซื้อดอกไม้มาประดับนะคะภายในบ้าน ในในวันหนึ่งนะคะที่นางเดินไปที่ตลาด ชาวเมืองก็ได้พูดคุยกันว่า วันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาเทศนะคะ แม่ค้าขายดอกไม้สดก็ได้ชวนนางนะคะคุนุตลาเนี่ยไปฟังธรรมด้วย ในขณะที่ฟังธรรมนะคะในขณะที่ฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของ ต้องบอกว่าในเรื่องของศีลห้านะคะ นางบรรลุพระโสดาบันแล้วก็กลับมาซื้อดอกไม้ นะคะ นางนำเงินมาที่ รับมาจากนางสามาวดีเนี่ยแล้วก็ไปซื้อดอกไม้จนหมดเงิน จนเป็นเหตุให้นางสามาวดีแปลกใจว่าทำไมวันนี้ดอกไม้ในบ้านจึงเยอะแยะมากมาย นะคะนางชุนุตลาบอกว่าไปฟังเทศ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วเกิดเลื่อมใส มีความเลื่อมเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์ จึงมีดวงตาเห็นธรรมในสิ่งที่เคยทำอะไรพลาดผิดไปแล้วก็ไม่อยากทำอีก ถ้านางสามาวดีอยากจะฟัง อยากจะฟังธรรมเรื่องนี้ก็ขอให้จัดสถานที่นะคะโดย นำผ้าขาวปูลาดไว้ เมื่อเมื่อนางสามาวดีได้ยินนะคะก็เลยให้คนใช้ทั้งหลายเนี่ยจัดสถานที่นะคะแล้วก็ให้นาง ชุนุตลาเนี่ยนั่งเทศ แล้วก็เมื่อฟังเทศจากนางชุนุตลาก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแต่งตั้งให้นางชุนุตลาเนี่ยเป็นคนไปฟังธรรมแล้วก็กลับมาเทศให้นางฟังอีกทีหนึ่ง เรื่องเรื่องของการยักยอกนะคะด้วยความโลภเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะแล้วมันก็ไม่ใช่เพิ่งมี เรื่องความโลภตรงนี้เนี่ยเมื่อนางฟังพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาในเรื่องของการยักยอกทรัพย์ ทำให้ให้นางทราบว่าการยักยอกทรัพย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้นางจะต้องเสื่อมไป เมื่อในปัจจุบันมีครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่ ได้รับความเมตตานะคะได้รับความเมตตาจากผู้มีพระคุณ ให้อยู่บ้านร่วมชายคาแต่ก็แยกแยกกันอยู่ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าหรือค่าใช้จ่ายอะไร เพราะว่าผู้มีพระคุณไม่ไม่มีลูกค่ะไม่มีลูกแล้วก็ พี่น้องก็ชิงตายกันไปหมดแล้วตัวเองก็ อายุมากก็เลยใช้ให้ครอบครัวนี้เนี่ยให้ช่วยไปเก็บเงินค่าเช่าห้องแถว แต่ละห้องแต่ละห้องมา ในขณะที่ผู้มีพระคุณยังมีชีวิตอยู่ การเก็บก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบ้างไม่เรียบร้อยบ้าง คนที่ไปเก็บเนี่ยก็มีความโลภไปขึ้นราคาค่าห้องเช่าเองโดยที่เจ้าของเจ้าของที่ที่มีพระคุณนะคะ ผู้มีพระคุณเนี่ยไม่ทราบ จนในที่สุดผู้มีพระคุณก็ตายลง แล้วก็ครอบครัวนี้ก็ยังยังดูแล ยังดูแลการเก็บค่าเช่าอยู่ แต่ไม่ได้เก็บค่าเช่าไปโดยโดยถูกต้องมีความโลภเข้าไปเกี่ยวข้อง ค่าเช่าบ้านจริงๆมันราคาอยู่ที่สองร้อยบาท แต่ ครอบครัวนี้เก็บที่หกร้อยบาท แล้วเวลาที่จะ ทำบัญชีคืนให้กับหลานที่เป็นเจ้าของที่เนี่ย ก็ทำแค่สามร้อยบาท เรื่องนี้นะคะมันก็เก็บกันมาเรื่อยๆ เพราะว่าคนที่รับสมบัติเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นสมบัติของตัวเอง ในที่สุดเนี่ยก็มีคนบอกนะคะ มีคนบอกให้ หลานของผู้มีพระคุณทราบว่าที่เขาเก็บมาให้เนี่ยเขายักยอกนะคะ เขายักยอก พอเปลี่ยนคนเก็บได้ไม่นาน ครอบครัวนี้นะคะ ผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ป่วยลง ล้มป่วยลงด้วยด้วยด้วยโรคมะเร็ง แล้วในที่สุดก็เสียชีวิตไป ท่านเป็นโรคร้ายค่ะ เป็นมะเร็ง นะคะ เป็นมะเร็งที่กระเพาะปัสสาวะ ไม่สามารถใช้ ไม่สามารถเย็บกระเพาะปัสสาวะได้ ไม่สามารถปะได้ เพราะมันมีน้ำอยู่ตลอด มันรักษาไม่ได้ค่ะ มันก็เหมือนกับรอยรั่วของสนิมนะคะ เหมือนกับเป็นเป็นสนิมที่พอเราไปแกะสนิมออก มันก็รั่วอยู่อยู่อย่างนั้น ในที่สุดก็ตายลง ลูกของคนครอบครัวนี้ ทำมาหากินเลี้ยงชีพด้วยการเป็น ลูกจ้างบ้าง ทำงานในบริษัทบ้าง เงินที่ได้มาเนี่ยด้วยกรรมนะคะ ด้วยกรรมมันบีบนะคะ มันบีบให้ทุกคนเนี่ยพอมีเงินแล้วจะสร้างบ้าน เงินที่ได้มา พอเก็บเป็นก้อนนะคะ อย่างเช่นเก็บได้ล้านหนึ่ง ก็จะมี แรงจูงใจที่เป็นแรงกรรม ทำให้สร้างต้องเอาเงินล้านนี้มาสร้างบ้าน แล้วก็เป็นแรงจูงใจว่าอยากจะทำห้องแถวให้คนเช่า ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่า ทำแล้วไม่มีคนเช่า เพราะกรรมจาก คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ยักยอกเก็บเงินเหล่านั้นมาเลี้ยงลูก ทำให้ลูกแต่ละคนต้องรับผลกรรมที่พ่อแม่ทำไว้ โดยปฏิเสธไม่ได้เลย นี่เรื่องเดียวกันนะคะ กับนางชุนุตชุนุตลา แต่นางชุนุตลา ฟังธรรมแล้วสำเร็จพระโสดาบัน จึงมีสภาวะธรรมที่แตกต่างกัน สภาวะธรรมของนางชุนุตราคือ เมื่อนางฟังธรรมจนบรรลุธรรม นางนำทรัพย์สินทั้งหมดนะคะที่นางยักยอก กลับคืนค่ะ คืนให้โดยนำไปซื้อดอกไม้แล้วก็คืนให้นางสาวมาวดี ในพุทธกาลเราเราเราจะอาจจะเคยได้ยินพระเทศน์หรือเราอาจจะศึกษาจากการอ่านหนังสือเราก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่พระพุทธองค์ทรงเทศน์นะคะ ผู้ฟังทั้งหลายจะมีผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมจนสำเร็จพระโสดาบันเลยเนี่ยเป็นจำนวนมากก็อยากจะมาอธิบายให้ฟังว่าพระวิสัยของพระโสดาบันคือ อย่างที่หนึ่งนะคะก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในในในทิฏฐินะคะ คือมีสัมมา ทิฏฐิมีความเห็นชอบ อย่างที่สองก็คือไม่ลังเลในคุณของพระรัตนตรัยนะคะอย่างที่สามก็คือ มีมีต้องต้องบอกว่า ไม่พลาดในเรื่องของคือมีความเพียรที่จะสร้างกุศล มากกว่าที่จะสร้างบาป ในพระโสดาบันไม่ได้กล่าวว่าพระโสดาบันละความโลภได้นะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้กล่าวว่าพระโสดาบันละความโกรธหรือความหดหู่เสียใจน้อยใจได้ นางวิสาขาก็เป็นพระโสดาบันตั้งแต่แปดขวบก็ยังมีร้องไห้เสียใจกับการพลัดพรากอยู่ อันนี้ระดับของพระโสดาบันนะคะ แต่ครอบครัวนี้เงินที่ได้มาไม่ได้ถูกคืนกลับไป นะคะไม่ได้ถูกคืนกลับไปกลายมาเป็นเลือดเนื้อของคนในครอบครัว แล้วทุกคนก็ ต้องบอกว่าทุกคนมีทรัพย์ติดกับหินจริงๆนะคะ มีทรัพย์ติดกับหินเพราะว่าสร้างบ้านแล้วไม่มีคนอยู่ก็ต้องจ้างคนให้ไปอยู่ ซื้อบ้านแล้วนะคะให้คนเช่าไม่มีคน ไม่มีคนเช่าก็ต้องจ้างคนเฝ้าอยู่ ต้องต่อสู้กับกรรมแล้วก็ต่อสู้กับเหตุผลมากมายว่า ทำไมทำแล้ว นะคะทำไมทำ ทำงานแล้วไม่เหลือทรัพย์สิน แล้วเวลาที่มีทรัพย์นะคะ ถามว่าจะซื้อจะซื้อกับข้าวเพื่อจะให้คนในครอบครัวกินเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะตัดใจซื้อกับข้าวได้ จะจะทานอาหาร ที่ต้องบอกว่า เป็นโทษกับร่างกาย ไม่ไม่ ไม่ทานอาหารที่จะสามารถที่จะบำรุงร่างกายได้ เพราะกรรมจากที่ถูกเลี้ยงมาจากเงินค่าเช่าห้องแถว นี่คือคนในครอบครัว ที่เรียกว่า คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวทำและผู้ที่เป็นลูกต้องรับเป็นทายาทกรรมในศีลข้อสองค่ะ ฟังแล้วลองลองนึกดูนะคะว่าท่านผู้ชมเคยทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า เคยเขียนบิลเพิ่ม หรือเคยปลอมลายเซ็น หรือเคยทำอะไรที่ ยักยอกเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ หรือเคยทำอะไรที่ผิด กฎหมายเรื่องการเลี่ยงภาษี ถ้าท่านทำแล้วไม่เป็นไรค่ะ ท่านฟังแม่ชีนะคะว่า ถ้าท่านทำอีก ท่านรู้ข้อธรรมแล้วนะคะว่ากรรมมันเป็นตัวกำหนดชีวิตเรา ถึงแม้เราจะทำดีขนาดไหน จากเงินที่เราทุจริตเนี่ย ดีตรงนั้นมันจะไม่ปรากฏเลยค่ะ ความดีตรงนั้นมันจะไม่ปรากฏเพราะว่ากรรมมันมากกว่าความดี เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันมันอยู่กับความถูกต้องและก็ไม่ถูกต้องตลอดเวลาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ก็บางบางคนก็ ชอบสบถนะคะ คำแช่งคำด่านั้นคนที่เราแช่งไปเขาจะไม่ได้รับหรอกค่ะ เราเองจะเป็นคนรับเพราะว่าสิ่งที่เราแช่งเราด่าไป อันนั้นโทสะมันทำให้เราขาดสติ ทำให้เรา พาดพิงถึงผู้อื่น ไม่ไม่ว่าจะพูดอะไรไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะคิดอะไรสิ่งเหล่านั้นจะสะท้อนกลับมา แม่ชีอยากบอกว่า ถ้าเรารู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ถ้าเรารู้เรื่องศีลห้า ในวัยอัน ที่เราพอจะจำได้ในวัยที่ เราพอจะรู้ภาษาเนี่ยแม่ชีคิดว่าคงไม่มีใครยักยอก ถ้าคงจะไม่มีใครทำผิดศีลห้า แม่ชีแม่ชีโตมานะคะโตมากับครอบครัวที่ เหมือนเหมือนครอบครัวนี้เหมือนครอบครัวที่แม่ชีเล่าเลยค่ะ แล้วก็ มีโอกาสนะคะมีโอกาสได้คุยกับคนที่เป็นแม่นะคะ แม่ก็จะพูดเสมอว่า ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ก็ถามแม่ว่าซื่อคืออะไร ไม่รู้จักคำว่าซื่อ แล้วก็คดคืออะไร แม่ก็จะพูดเสมอว่า คนที่เขามีพระคุณกับกับเราเนี่ย เราอย่าไปทำร้ายเขาด้วยการ คิดคดทรยศหักหลัง อันนี้พอเข้าใจ ก็เลยได้มาเป็นธรรมะข้อหนึ่งว่า ความโกรธนะคะความโกรธมันฆ่าเวลาทั้งหมดที่เรามี ความโลภมันฆ่าเวลาทั้งหมดที่เราจะสร้างความดีแล้วก็ความหลงมันฆ่าเวลาทั้งหมดที่ทำให้เราเข้าไปยึด นะคะแล้วก็ ทำให้เราเข้าไปเกี่ยวข้อง ทำให้เราทุกข์ทน